สวัสดีครับวันนี้ครอบครัว wangkham family ของเรามาซื้อนะครับไม้ประดับทุกกระถาง นะครับเพื่อจะเอาไปตกแต่งบ้านนะครับ มันจะต้องสวยแน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันมีเยอะขนาดไหนไม้ประดับอยู่ที่สกลนครนะครับไปดูกัน กระถางใบใหญ่นะครับใบสวย ก็มีเยอะอยู่ครับหลายรูปแบบ พญานาคมีทุกปางเลยนะครับ ทุกเหล่าเลยสีดำเหล่าดำเหล่าทองเหล่าเงิน เขียว กระถางสวยๆ ไม่รู้ใบเท่าไหร่เนี่ย ใบใหญ่ๆจะได้โอ้400 บาทบวกจาน อะไรลูก ฮะ มันคืออะไรอ่ะ ปุ๋ยอ๋อมันเป็นปุ๋ย โอ้พญานาคนะครับใครจะบูชา ไปประดับบ้านได้เลยใครนับถือนะ อันนั้นหินลูกหิน
แม่ควรเอา
หินสีเอาไว้ประดับตกแต่ง
แม่ควรเอา ถ้าพอ
อันนี้กลุ่มของปุ๋ยนะครับปุ๋ย ต่างๆ ไม้สวยครับ กลุ่มไม้สวย อันนี้อโกนิมาหลักชัยตระกูลอโกนิมา ก็ต้นนี้600 บาทครับต้นนี้600 บาท โอ้1,500ครับต้นนี้1,500ก็ราคาไม่เบานะเนี่ย เมื่อก่อนเราซื้อกันที่นครนายกนะครับ กอง14 15 16แถวนั้น นี่นะใบนั่นนะ
ใบเอาใบนั้นแต่ละหางก็คือบ่เห็นต้นนี้
เออ ฮะ
ต้นอะไร
ชื่อมันต้นอะไรไม่รู้ ฮะ สวยไหม
จะจับตั้ง450
อันนี้ต้นนี้ไม่รู้เท่าไหร่
ไม่รู้ต้นอะไร
ถาม ไม่มีชื่อ
มีผู้ดังไหม
สวยดี นกน้อยน่ารักนะเดินอยู่
ไหน
นั่นนกเขา
ไหนพ่อ
เมื่อไปแล้วมันหลบไปแล้วเดินไปในพื้นดิน กรงก็มีครับตรงนี้
จับไปดูหน่อย
เดี๋ยวจะไปดู
นกเขาหรือว่านก
ต้นนู้นนะอ่อนด้วยต้นนู้นนะอ่อน นู่นต้นหนึ่งคล้ายๆจันผาพวกนี้ ตระกูลเดียวกันมันสวยดีมันบ้านเรามันสูงไงมันต้องเอาทรงนี้ไป ตั้งด้านหน้า นี่ก็สวยนะครับ ตระกูลปรง
แม่ต้นนี้แม่แม่ แม่
สับปะรดสี
อ่ะ
ฮะ อยู่กับเขามันก็สวยแต่พออยู่กับเรามันก็ ดูแลมันไม่ดี นี่ก็สวยครับน่าสนใจครับต้นนี้250หรือเปล่า ดูราคากัน ใช่250น่าสนใจอยู่ต้นนี้250อ๋อ250น่าสนใจอยู่ อันนี้ก็สวย ไม่รู้ต้นอะไรอ่ะ ไม่ต้องถามเขา
1,500แล้วอ่ะ
250
เนี่ย
นี่ไง
2,500
2,500เอาแล้วนี่ทำไมเขียน250
มันหล่นลงไปข้างล่าง
เออจริง2,500
2,500เหรอ โอ้ <laughs> ดูผิด2,500ครับ นึกว่า250
ตัวนี้ไหมล่ะ
ไปเรื่อยๆดูก่อน
2,500บอก 250
โอ้ครอบครัววังคำ family ของเราครับวันนี้ มาหาซื้อไม้ประดับ
ตัวนี้สวยนะพ่อ
ฮะ
แม่ตัวนี้สวย
สนลูกมันต้นใหญ่ สักพักมันใหญ่เกินไป
พอมันโตมันก็เป็นอย่างนี้พอมันเล็กก็เลย
เดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไป
หาผู้ด่างค่ะ
โอ้นี่สวย เขากวางหรือเปล่า มันเขากวางสวย เฟิร์นข้าหลวง สวยกันนะ
ก็เลย
เฟิร์นข้าหลวงถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้มะนาวสับปะรดสี อันนี้มันต้องไปปลูกแบบเหมือนปลูกต้นข่าต้นอะไร มันจะเอาลงดิน อ๋อล้มแล้วต้นนั้นนะครับ ยางอินเดีย
อันนั้นต้นพันธนะยาอินเดีย
ลมพัด
อันไหนพอลง
นั่นนะ
ต้นไทร
ไหนแม่พูดอ่ะ
นี่นะอ่อนนี่ นี่สวย
1,500
นี่ต้นสายฐาน
1,500 ก็เอาให้ถ้าชอบ
แม่ต้นสายฐาน
ตา มันสิปิดตาแล้วสิได้
พ่อจ่ายไหม 1,500 2,550
แพงไปนะ ซื้อไปต้นหนึ่งต่อไปก็แยกหน่อเอา
พ่อนี่ตัวอะไรอ่ะ
มันแยกได้อ่ะ
แมลงวันเหรอ
<laughs> ได้ก็แยกหน่อ
พ่อ แมลงวันเหรอ
ใช่ครับ
ซื้อดิ
โอ้บดีกว่า
ไปลองดูไปเรื่อยๆ
หรือเจ้า2,500ที่พ่อบอก
ต้นนั้นเท่าไหร่
ไหนเนี่ย
750 บาท
500
500 บาทป่ะ
แม่แม่ตอนนี้500
มันสวยมากครับต้นนี้
โอ้นี่แม่
นี่อันนี้นี่ต้น
แม่นี่ไม้
ดูด่างเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ประดับบ้านของแท้
ต้นเท่าไหร่
75ป่ะ
750อันนี้ล่ะ
น่าจะแบบ
ตัวนี้พันนั้น ใบด่างก็สวยแต่ทรงตัวนี้สวยกว่า
มันจะไม่ออกหรือเปล่ามันไม่ออก
ต้องรอกัน
เนี่ย
มันคนละตัวกับ
750สวยอยู่เอาไหม กระถางก็ไม่ต้องซื้อเขาให้แล้ว
ทุกอันเลยไม่ใช่เหรอ
ดูช้างเรืองไหมแม่ ดูช้างเรืองไหมล่ะ
อันนี้ละอ่อนเนี่ย
เอาดีๆนะมันจะได้เป็นคู่ ต้นอะไร
ตระกูลอโกนีมา นี่เลยพวกอโกนีมาพวกนี้
เอาไหมมันจะได้เป็นคู่
โกนีมา70 บาท
เนี่ยป่ะ
อันนั้นขาวเขียวก็สวยนั่นนะ เท่าไหร่ล่ะ
ไม่รู้
ถามเขาดิ
เฮ้ยมันจะเตะของเขานั่นเลย
ถามเขาดิ
เอาไหมล่ะ
เอาแล้ว อันนี้500 บาทนี่
อันนั้นต้นเท่าไหร่ ต้นนั้น
ไม่รู้ล่ะ จับเอาไปละ
300 เอา2 ต้นครับ เลือกไปเลือกเอาออก2กระถาง
ก็นี่ไงป่ะ
แต่ดีดี
อะไร ข้างหลังดีกว่ามั้ง
ข้างหลังมันเป็นกระถางกลมนะมันไม่เหลี่ยมเหมือนกัน
ไม่สีดำนั่นนะ
ไหน
หลังไอ้พริกอ่ะ
อ๋อหลังไอพี่นะ
เอานั่นต้นหนึ่งอันเดียวกัน
อันเดียวกันใช่ไหม
แล้วก็เนี่ยต้นข้างในเนี่ย2 ต้น
เอาสามต้นเลยเหรอ
2ดิ กระถางเหลี่ยม2 อัน ครับ ใช่ต้นนี้แหละครับกับต้นนั้นแหละ คุยกัน ครับนี่แหละโอเค สวยสวย ก็คือให้ทั้งกระถางเลยใช่ไหม
อะไรคะ
กระถางด้วยใช่ไหมครับแบบนั้นเลยโอเค
ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณครับ อ้อเอาต้นนี้ด้วยไหมอ้อนี่อ้อ เนี่ย
มีแล้วแต่ยังไม่โต
อ๋อโอเค โอเคเราได้แล้วนะครับสองต้นอย่างสวยเลย นะครับ ขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ ถ้าสนใจก็มาเลยนะครับที่ร้านนี้นะครับที่สกลนครนะครับเลยโรบินสันมานิดหนึ่ง โอเคครับ